อ้าวสวัสดีครับทนายเป้ง อ๋อ ขอขออนุญาตขออนุญาตสัมภาษณ์ด้านนี้เลยครับมาหินเลยครับมาหิน
เนื่องจากเมื่อสามเดือนก่อนผมเคยพาผู้เสียหายไปร้องที่แพทยสภาครับตอนนั้นเราพบความผิดปกติของเวชระเบียน ว่าวันที่มีการออกเอ่อใบรับรองแพทย์และมีการทำพินัยกรรม มันเป็นวันที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงสติกเกอร์ที่ระบุอายุของคนไข้ มันไม่ตรงกับวันที่มันทำพินัยกรรมทำนิติกรรมกัน วันนั้นเราพบแค่ประมาณ สามสี่ จุดครับ สามเดือนผ่านไปครับไม่มีความคืบหน้าไม่มีคำตอบอะไรจากแพทยสภาเลย ตอนนี้ในสามเดือนที่ผ่านมาผู้เสียหายนั่งดูเวชระเบียนปึกเดิมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแผ่น พบว่าสติกเกอร์ ที่ใช้ติดบนหัวเวชระเบียนระบุอายุผู้ป่วยเนี่ย มันซ้ำกันถึงคราวละสามร้อยเก้าสิบแผ่น คราวละสี่ร้อยเจ็ดแผ่น คราวละสองร้อยกว่าแผ่น ซึ่งมันเป็นการนับอายุและมันระบุถึงวันที่ที่มันปริ้นผลิตสติกเกอร์ออกมา แต่ทำไมมันถูกไปแปะในเวชระเบียนต่างวันรักษากันเป็นเวลายาวนาน กว่า สามสี่ เดือน กระโดดวันมีทั้งย้อนไปข้างหลังและล่วงไปข้างหน้าซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริง ปัญหามันเลยกลายเป็นว่าทำไมเราชาวบ้านมาตรวจพบว่าเวชระเบียนมัน มีปัญหา มันไม่ตรงกับความจริง แล้วหมอรักษาคนไข้วินิจฉัยจริงหรือเปล่าในวันเวลาดังกล่าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ หมอไปมีชื่อเป็นผู้รับมรดกและตัดทายาทอื่นได้ยังไง หมอไปมีชื่อเป็นผู้ รับรองลายพิมพ์นิ้วมือ ในพินัยกรรม ได้หรือไม่ เอ๊ะแล้วทำไมในเวชระเบียนถึงเขียนว่า คนไข้ไม่สามารถเขียนหนังสือได้เพื่อที่จะให้เกิดการพิมพ์ลายนิ้วมือหรือไม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับหมอในโรงพยาบาลถึง สามสี่ ท่าน ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วครับว่าเวลาเราไปหาหมอกัน หมอรักษาเรา ไปตามความเป็นจริง หรือมีความใกล้ชิดสนิทสนม กับ ญาติคนไข้บางคนหรือไม่อย่างไรผมว่าโรงพยาบาลควรต้องมีคำตอบได้แล้ว
ครับก็อย่างที่ ท่านทนายเป้งพูดนะฮะเมื่อก่อนหน้านี้ที่เราได้ไปยื่นเรื่องที่ แพทยสภานะครับแล้วก็ทางแพทยสภาก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องการตรวจสอบเอกสาร หลังจากนั้นก็เราก็มานั่งสำรวจเพิ่มเติมนะฮะต้องขยายความเรื่องแท็กสติกเกอร์นิดนึงว่าไอตัวแท็กสติกเกอร์เนี่ยทุกคนก็จะเคยเห็นกันอยู่เวลาเราเข้าโรงพยาบาลนะฮะมันก็จะระบุชื่อระบุหมายเลข ของ ผู้ป่วยและที่สำคัญคือจะมีระบุอายุแต่อายุตัวเนี้ยมันจะเป็นระบุมันจะชี้เฉพาะเจาะจงลงไปอีกว่ามันจะเป็นวันที่ครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยอายุที่ผ่านไปแต่ละวันเนี่ยวันที่มันจะไม่ตรงกันถ้าเทียบกับอายุของแต่ละคนใช่ไหมฮะเมื่อเรามีตารางเปรียบเทียบอายุของผู้ป่วยหรือคุณย่าของผมที่ผมได้สำรวจมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าณอายุเท่านี้มันจะต้องตรงกับวันนี้เท่านั้นแต่เมื่อเราตรวจเอกสารทั้งหมดแล้วปรากฏว่าวันที่ไม่ได้ตรงกับเวชระเบียนที่ปรากฏและมีการลงวันที่ตามปีปฏิทิน มันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าณวันนั้น เวลานั้นคุณย่าผมได้มีการรักษาหรือป่วยเป็นลักษณะนั้นจริงหรือไม่เวชระเบียนเวชระเบียนตัวนี้ ถูกต้องตามที่ได้ระบุไว้จริงหรือไม่นอกจากนั้นเมื่อเรา ข้ามมาถึงขั้นตอนที่ว่ามาดูเวชระเบียนที่ ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปว่า ผู้ป่วยหรือคุณย่าของผมเนี่ยไม่สามารถเขียนหนังสือได้ มันกลับมีสติ๊กเกอร์ที่แปะออกมาแล้วอ่านวันที่ได้เนี่ย มัน เกิด ล่วงหน้าไปสี่สิบสองวันหกสิบสามวันซึ่งถ้าดูตามเอกสารแล้วมันเชื่อยากมากครับว่าจะเป็นเอกสารที่ที่ ที่มัน จะต้องถูกทำในวันนั้นจริงเพราะฉะนั้นในการที่จะตรวจวันนั้นจริงหรือไม่เมื่อเทียบกับวันที่แล้วมันขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดครับ หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการทำนิติกรรมหลังจากที่ ปรากฏในภายหลังว่ามีการทำนิติกรรมโดยการพิมพ์ลายนิ้วมือของคุณย่าผมออกมาซึ่งณวันเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลผมและญาติๆก็ไปเยี่ยมกันตามปกติก็ไม่ได้มี พิรุธหรือไม่ได้มีสิ่งบอกเหตุว่าคุณย่าผมจะ เขียนหนังสือไม่ได้มือขวาของท่านก็ยังใช้งานได้อย่างปกติ แต่ทำไมเอกสารที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหรือหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับกลายเป็นว่า มีแต่รอยพิมพ์นิ้วมือของคุณย่าผมแทบทุกฉบับ ซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของข้อสงสัยนะฮะที่จะไปทางแพทยสภาแต่หลังจากที่เราได้ตรวจสอบเพิ่มเติมแล้ววันนี้เลยต้องมาขอพึ่ง อำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวนครับที่สอบสวนกลางเพราะผมเชื่อว่า ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะมี เขาเรียกศักยภาพในการที่จะ สอบสวนให้ลึกลงไปว่าในเวชระเบียนที่ปรากฏหรือเอกสารที่ปรากฏตัวนี้ มันมีความขัดแย้งหรือมันมีข้อพิรุธตรงไหนที่ทำให้เห็นว่ามันไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงที่คุณย่าผมยังมีความสามารถในการเขียนหนังสือได้ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือครับ
หลักฐานที่เราจะนำมามอบให้พนักงานสอบสวนกองปราบ ในการพิจารณาตรวจสอบเรื่องนี้เช่นอะไรบ้าง
หลักฐานที่ผมนำมายื่นให้พนักงานสอบสวนนะครับผมก็ ต้องเรียกว่าผมจำแนกออกเป็นหลายลักษณะ ของแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะอิงตามแท็กสติกเกอร์ที่ปรากฏอย่างเช่น สติกเกอร์ที่ปรากฏที่พี่ท่านทนายเป้งท่านได้อธิบายมาแล้วช่วงหนึ่งว่าปรากฏสติกเกอร์ ในหนึ่งวัน ใช้ไปสองร้อยกว่าแผ่นสามร้อยกว่าแผ่นสี่ร้อยกว่าแผ่นรวมแล้วก็คือเป็นพันกว่าแผ่น นะฮะ ผมแยกจำแนกออกมาว่าสติกเกอร์ตัวนี้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ก่อน ระหว่าง หลังวันที่เกิดขึ้นจริงซึ่งมันเป็นข้อพิรุธที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสติกเกอร์พวกนี้ผมเชื่อมั่นว่า ผู้ป่วยหรือว่าที่เข้าโรงพยาบาลนะฮะจะได้รับสติกเกอร์เนี่ยทุกคนเพื่อที่จะเอาไปติดตาม
ยา
ยาหรือว่า
น้ำเกลือ
แล้วก็
เลือดสารคัดหลั่งอะไรที่ต้องส่งเข้าแลบมันผิดไม่ได้ครับ
สารคัดหลั่งอะไร ครับ ครับมันไม่มันไม่มันไม่ควรจะผิดครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันปรากฏในหลายที่หลายวันเนี่ยมันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าแล้วสติกเกอร์ตัวนี้ในวันนั้นหนึ่งวันเนี่ยจะถูกพิมพ์มาสี่ร้อยกว่าแผ่นสำหรับคุณย่าผมท่านเดียว แล้วถ้าเป็นโรงพยาบาลที่มีมี
อืม
มีผู้ป่วยถึง ปีละหมื่นคนหรือสองหมื่นคนเนี่ยสติกเกอร์นี้ต้องถูกพิมพ์เป็นหลักแสนหรือหลักล้านใบเลยนะซึ่งมันเป็นธุรการที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
เราเรามาเจอตอนไหนฮะไอ้สติกเกอร์ว่ามีการพิมพ์เป็นจำนวนมากนะ
สติกเกอร์จริงๆแล้ว
สำหรับสำหรับเคสเคสเดียวนะเคสที่รักษาคุณยายคนนี้นะ
ครับ
อ่ารวมแล้วเป็นพันกว่า
เป็นพันสติกเกอร์พันกว่าใบที่ถูกแปะอยู่ในเอกสาร พัน
ไม่ตรงกับวัน
สี่ร้อยแปดสิบแผ่น
ไม่ตรงกับวันที่เขียนระบุในเวชระเบียนฮะ
อืม
สติกเกอร์ยกตัวอย่างเช่นมันเกิดขึ้นวันที่สิบสองพฤศจิกา
ครับ
มันถูกแปะไปถึงเดือนมกราครับพี่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ปกติแล้วไอ้ขั้นตอนตรงเนี้ย ทางญาติเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีประเด็นในเรื่องข้อพิพาทของคดีความเนี่ยโอกาสที่จะขอเอกสารพวกนี้มา แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ
มันติด พี ดี พี เอ
ครับ
กว่าเราจะรู้ตัวอีกทีว่าผู้ป่วยคนไข้กลายเป็นผู้เสียชีวิตกลายเป็นเจ้ามรดก พิพาทกันเรื่องพินัยกรรมปลอมพิพาทกันว่าเอ๊ะวันที่ทำพินัยกรรมเป็นรอยนิ้วมือแต่วันนั้นเขาเซ็นชื่อได้ กว่าจะรู้คือตายไปแล้วไปพิพาทกันในเรื่องพินัยกรรมปลอมแล้วแล้วมีการหมายศาลขอเวชระเบียนมา กว่าจะรู้คือไม่ทันการแล้วครับ นั่นคือประโยชน์สาธารณะที่เราจำเป็นต้องขุดคุยเรื่องนี้กับโรงพยาบาล
ที่ ที่ได้มาก็คือตามคำสั่งศาล
ใช่ครับไม่งั้นมันไม่ถูกเปิดเผย
ครับ ครับ
และประเด็นเรื่องที่ หมอที่รักษาแล้วก็ที่มีการทำสติ๊กเกอร์ตรงนี้ที่ เกี่ยวข้องอะไรกับ คุณยายคุณยายนี่เสียเสียชีวิตหลังหลังจากรักษานานนะฮะ
เออนานครับคุณเอ่อต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในช่วงปีหกสองข้ามปีหกสามนะครับท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงปีหกสี่แต่ในระหว่างที่ท่านออกจากโรงพยาบาลปีหกสามจนถึงปีหกสี่เนี่ยทางผมและก็ญาติญาติ ฝั่งที่ ฝั่งฝั่งสนิทนะฮะก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปพบท่านเพราะว่าโดนปิดกั้นกีดกัน ไปหมดเลยไม่ว่าจะด้วย ความพยายามติดต่อทางช่องทางไหนก็ไม่สามารถติดต่อได้แม้แต่วันที่ท่านเสียชีวิตหรือจากพวกเราไปซึ่งวันนั้น ผมก็ไม่ทราบ ก็ต้องมาทราบจากคนอื่นที่โทรมาบอกว่าท่านได้จากไปแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือท่านเนี่ยเป็นข้าราชการเกษียณคุณย่าผมเป็นข้าราชการเกษียณ ท่านมีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะได้รับ
การขอพระราชทาน
น้ำ พระราชทานน้ำน้ำหลวงอาบศพ โลงทองรวมทั้งไฟพระราชทานซึ่ง เมื่อถึงวันที่ท่านเสียชีวิตไปวันนั้นปรากฏว่าทราบว่าท่าน คนที่จัดงานศพนะฮะจะสวดท่านแค่คืนเดียวแล้วก็เผาในวันรุ่งขึ้นเลย โดยที่ไม่มีการแจ้งญาติคนอื่นจนผมต้องไปล่วงรู้เอง
รู้ที่หลัง
ถึงได้ไปมี มันมีเหตุการณ์การ นำศพไปจะเอาไปชันสูตรเพิ่มเติมผมก็ไปขอน้ำหลวงอาบศพผมก็ไปขอพระราชทาน สิ่งของต่างๆที่คุณย่าผมควรได้รับสุดท้ายก็ถูกยกเลิกไปหมดแล้วก็
อ๋อ
กลับไปสู่กระบวนการเดิมที่เขาวางแผนไว้ ตั้งแต่แรกครับ
ก็แทนที่จะได้รับเชิดชูเกียรติ
ก็ไม่ได้
ใช่ไหมก็ไม่ได้เลย
ก็ได้ไม่ได้เลยมันก็เลยเป็นข้อพิรุธสงสัย
จัดจัดงานเผาวันเดียว
ครับรักกันแบบไหนครับดูแลกันแบบไหนรักแบบไหนไม่ขอพระราชทานให้สวดคืนเดียวเผาเลย
ครับ
สาเหตุการตายมีปัญหาหรือเปล่า
ญาติพี่น้อง ของผู้ใหญ่ เยอะไหมครับลูกๆและหลาน
จริงๆเยอะครับดีเยอะครับแต่ว่าคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องเรียนตามตรงว่า
โอ้เยอะ
คู่กรณีก็มีทั้งเป็นแพทย์ใช่ไหมฮะมีทั้งเป็นทหารที่ที่เราจะมาร้องเรียนเนี่ยแล้วก็มี มีเครือข่ายมี connection เยอะมากซึ่งซึ่งก็เป็นที่กังวลหลายคนว่าการเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรโดนคุกคามทาง
ก็มีสายบังคับบัญชา
อืม
เราก็มีความกังวลว่า มันจะถูกสายบังคับบัญชา ทำให้ เรื่องนี้มันบิดเบือนไปหรือเปล่าเราก็เลยต้องมาร้องกองปราบ
เอ่อของคุณยายมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถึงได้เกิดเรื่องมรดก
ครับทรัพย์สินตรงนี้ผมเรียนตามตรงว่าในส่วนที่ปรากฏในพินัยกรรมเนี่ยผมเองก็ไม่สามารถจะทราบได้เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสเข้าไปตรวจสอบ ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเท่าที่เห็นในเอกสารที่มีรายการที่มันเข้าไปอยู่ในกระบวนการของศาลเนี่ยมันจะมี เงินในบัญชีมีเครื่องเพชรที่จะต้องถูกนำไปฝากในธนาคาร ซึ่งผู้ทำพินัยกรรม หรือคนที่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ทางพินัยกรรมเนี่ยก็เอาพินัยกรรมตัวเนี้ย ไปขอ อำนาจศาลเป็นผู้จัดการมรดกเพื่อจะได้ไปจัดการเรื่องทรัพย์สินตรงนั้นซึ่งผมเองไม่สามารถจะเข้าไปก้าวล่วงตรงนั้นได้แต่ถ้าถามโดยรวมว่าทรัพย์สินมีประมาณก็น่าจะประมาณหนึ่งที่ทำให้ถึงจะต้องมี การทำเอกสารพวกนี้แหละฮะ
เบอร์หนูวะ
ไอ้ แล้วผู้จัดการมรดกเนี่ย เป็นที่ได้รับความน่าเชื่อถือของทุกฝ่ายไหมญาติพี่น้อง
ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงแล้วก็เป็นประเด็นที่อยู่ใน ในชั้นศาลด้วยเหมือนกันครับ
แต่เราขอ
เพราะว่า
ถามหน่อย
ประเด็นเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการที่ ผู้จัดการมรดกแบบมีพินัยกรรมไงครับพอพินัยกรรมเป็นที่สงสัย
พินัยกรรมสั่งสั่งให้ผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมอยู่แล้ว
พินัยกรรม
ครับ
โอเค
ครับแล้วก็ตัดทายาทอื่น
ใช่ครับ
โอเค เรื่องทั้งหมดเนี่ยแสดงว่ามันมาจากเรื่องมรดกใช่ไหมถึงได้ร้องไปในเรื่องเกี่ยวกับการ ทำงานของของนายแพทย์ ที่รักษา ซึ่งนายแพทย์ที่ที่ดูแลรักษาเจ้ามรดกที่เสียชีวิตไปเนี่ยถูกไหม เกี่ยวข้องอะไรกับกับเจ้ามรดก
เอ่อ ผู้รับมรดกเป็นหลาน ซึ่งเป็นเป็นคุณหมอที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลแล้วก็
เป็นหลาน
มีเพื่อนๆกับ น้องๆที่อยู่ในสายบังคับบัญชาเขาช่วยกันทำ
เจ้ามรดกเป็นน้าครับ ผู้รับ คุณหมอเนี่ยเป็นหลานน้า
เป็นหลานนะ
เจ้ามรดกเป็นน้องแม่เป็นโสดเป็นโสดฮะ มรดกถ้าตามสายจะตกกับชั้นพี่น้องก่อน
สุดท้ายมรดก ไปตกอยู่กับใครตอนเนี้ย คือตามตามที่ที่ในกรรมเลยใช่ไหมระบุว่าให้กับใคร
ให้กับ
ให้กับ
ให้กับนะ
คนเดียว
ให้กับ
คนเดียว
คนเดียว
โอเค
ให้กับแพทย์ซึ่งเป็นแพทย์
ซึ่งเป็นแพทย์
ครับ
ในโรงพยาบาลนั้นด้วย
แต่แต่ว่า แต่ว่าแพทย์ที่รักษาเป็นเป็นหลานเขาอีกทีหนึ่งหรือว่าตัวหรือว่าหรือว่าเป็นน้าคนนั้นเลย
แพทย์
จริงๆแพทย์ที่รักษาหรือเป็นเจ้าของไข้เนี่ยก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นญาติ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นญาติครับ
ไม่ได้เป็นญาติ
ครับ
แต่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ
เป็น
ผู้
ของผู้บุคคลที่ได้รับมรดก
ของหลานผู้รับมรดก
อืม
วันนี้ที่คุณข้องใจ นำเรื่องมาสู่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ได้ ให้ร้องให้ตรวจสอบ
ครับ
การปฏิบัติหน้าที่
ครับ
หรือการรักษาพยาบาลซึ่งคุณเอาหลักฐานมา มอบให้
ครับ
ร้องขอความเป็นธรรม เรื่องอะไรครับช่วยอ่านผมฟังอ่ะ เดี๋ยวผมอ่านเองกายผมอ่านเองอ่านฟัง
ขอความเป็นธรรมครับกรณีเวชระเบียนปลอมนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเรียนผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามครับ
วันที่ไม่ตรงครับสติกเกอร์ถูกผลิตคราวละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแผ่น ถูกแปะอยู่ในวันที่ต่างกันในเวชระเบียน ถ้าอายุคนไข้ไม่ตรงกับวันที่รักษาที่ความเป็นจริงผมถือว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารปลอมนะ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าควรมีคำตอบให้กับญาติคนไข้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเป็นห่วงเหลือเกินว่าโรง
เราเราจะเราใช้คำว่าโรงพยาบาลทหารดีกว่า
ครับ โรงพยาบาล ทหารแห่งนี้นะครับก็ควรจะต้องมีคำตอบครับว่า แพทย์ที่ทำการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยรักษาไปตามความเห็นแพทย์หรือตามสายบังคับบัญชากันแน่ เราไม่สบายใจครับแล้วก็อยากให้เป็นประเด็นสาธารณะเพราะว่าคนไข้ทุกคนก็ก็อยู่ในมือหมอผมเชื่อว่าหมอยังคงมีความเมตตาคนไข้อยู่นะครับ แต่ในเมื่อเกิดการ ใกล้ชิดกับ ญาติผู้รับมรดกบางคนผมก็ขอให้โรงพยาบาลเมตตาตรวจสอบให้ผมด้วย
ครับก็อย่างที่เราก็ทราบนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย หน่วยความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับว่าเราเป็นผู้ที่อยู่ดำรงชีวิตในแนวหลังเนี่ย เราจะต้องได้รับความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินอย่างไร โรงพยาบาล ทุกแห่งนะฮะผมเชื่อว่าคุณหมอทุกท่านก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีจริยธรรมทุกท่าน แต่วันนี้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับกลุ่มบุคคลแค่กลุ่มหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าใช้ อำนาจหน้าที่ถูกต้องหรือไม่นะครับเข้ามาจัดการกระบวนการในเรื่องการหาผลประโยชน์ในทรัพย์สินของใครบางคน นะครับ เลยคิดว่าถ้าผมจะสามารถทำให้ทุกท่านได้เข้าใจในประเด็นเรื่องของเวชระเบียนได้ทุกคนก็จะสามารถกลับไปตรวจสอบว่าเออแท้จริงแล้วเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายหรือมีความมั่นอกมั่นใจได้แค่ไหนว่าเราจะได้รับการรักษาอย่างเป็นธรรมและจะไม่ถูก กลั่นแกล้งหรือไม่ถูกริดรอนหรือไม่ถูก จัดการในเรื่องของสิทธิทรัพย์สินหาก ญาติของเราหรือใครบางคนได้รู้จักใกล้ชิดกับหมอบางคนจนสามารถทำให้เกิดกระบวนการในการ สร้างหลักฐานเพื่อที่จะ เอาทรัพย์สินหรือเอา มรดกตรงนี้อย่างที่ผมกำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ยไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่า เรามาวันนี้ ไม่ได้มี ความรู้สึกแค่ว่าเราต้องการที่จะมาร้องขอความเป็นธรรมแต่ต้องการที่จะมาอธิบายเผยแพร่ในเรื่องของการดูเวชระเบียนหรือการเข้ามาร้องเรียนว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นกับผมไปแล้วมันต้องไม่เกิดขึ้นในอนาคตอีกนะครับเราต้องสร้างความเชื่อมั่นเราต้องสามัคคีกันเพราะว่าตอนนี้ประเทศชาติของเราก็มันก็น่าสิวน่าขวานนะครับความเชื่อมั่น เป็นสิ่งสำคัญครับว่าเราจะได้รับการดูแลคุ้มครองปกป้องจาก รัฐบาล
พี่วันครับถ้าให้ผมเสริมเนี่ยคดีเนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติถ้าเราหลักเห็นนะครับ
พี่เป้งพี่เป้งเอาไม้ที่คอ
ยืมหน่อย ถ้าคดีนี้นะครับผมเห็นสิ่งผิดปกติอยู่แค่สองอย่างนะครับอย่างแรกคือเวชระเบียนอย่างที่บอกว่าคุณจะปริ้นสติ๊กเกอร์ไปทำไมวันเดียวเป็นร้อยใบนั่นคือความผิดปกติแรกความผิดปกติที่สองก็คือเครื่องเกียรติยศประกอบศพก็ดีน้ำหลวงอาบศพก็ดี
ใช่
ก็เลือกที่จะไม่รับผมว่าอันนี้อันนี้แปลกสำหรับผมในมุมนักการศาสนาผมว่าแปลกมากคือคน
เราก็ เรื่องเกียรติกับคนคนวายชน
เครื่องเกียรติยศประกอบศพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เลือกที่จะปฏิเสธทิ้งน้ำหลวงอาบศพก็เป็นเรื่องสำคัญก็เลือกที่ปฏิเสธทิ้งรวมไปถึงการที่ควรจะตั้งศพอย่างน้อยสามวันเจ็ดวันตามประเพณีตามโบราณประเพณีที่เคยควรจะทำมาแต่ทนายได้แจ้งว่ามีแค่
ครับ
วันเดียว
คืนเดียวซึ่งผิดวิสัยของภาวะอันเป็นปกติมาก
สังคมไทยเขาไม่ทำกันอย่างนี้
แล้วอย่าง แล้วแล้วถ้าถามว่า มันเป็นหน้าที่ของแพทย์เหรอครับในความรู้สึกผมที่จะมาตัดสินว่าวันเดียวอะจริงๆเนี่ยเรื่องการจะตั้งศพได้หลายวันเนี่ยมันต้องดูทั้งศักดิ์และสิทธิ์ของหน่วยงานต้นสังกัดของผู้วายชนว่าเขามีเนี่ยเครื่องเกียรติยศประกอบศพให้มีน้ำหลวงอาบศพให้แต่การที่เราไปปฏิเสธทั้งหมด ก็ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากสำหรับผมและยังไปอย่างที่บอกครับวันนี้ที่เขามาร้องเนี่ยเขาไม่ได้มาร้องเรื่องเครื่องเกียรติยศประกอบศพหรอกเขาไม่ได้มาร้องเรื่องน้ำหลวงอาบศพหรอกเพราะว่าแต่มันน่าแปลกแต่สิ่งที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ ถ้าคุณทยอยปริ้นไม่ได้เหรอในความรู้สึกผมอะถ้าสมมติว่าเราทำงานกันเป็นรายวันวันวันเราปริ้นเอาวันนี้สิบใบเอาไปอีกสองสามวันเจาะเลือดเพิ่มปริ้นปริ้นอีกยี่สิบใบถ้ามันปริ้นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยอย่างเงี้ยผมว่าดูปกติแต่การที่แบบว่าอยู่ๆคุณปริ้นวันเดียวสี่ร้อยใบเนี่ย ทำไมคุณต้องใช้ย้อนหน้าย้อนหลังล่ะ อันนี้คือผิดปกติ คือคนลองลองนึกถึงว่าเป็นจริงอะครับ เวลาเราไปโรงพยาบาลปริ้นสติกเกอร์ออกมาเนี่ยแปะข้อมือ แปะนู่นแปะนี่ แปะหลอดเลือด คุณใช้ไม่เกินสิบยี่สิบอันละต่อครั้งอะเอาวันถัดไปคุณก็ปริ้นใหม่แปะอีก แต่ทำไมคุณจะต้องมาปริ้นทีเดียวสี่ห้าร้อยแล้วก็มาย้อนหน้าย้อนหลัง ซึ่งอันนี้มันก็ผิดปกติก็ฝากไว้ให้สังคมคิดประมาณนี้ครับ
ถามญาตินิดนึงชาชาปนกิจไปตั้งแต่วันวันไหน
ท่านเสียชีวิตวันที่
ปีไหน
ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
หกสี่
แต่ว่าเจตนาแรกของผู้ที่นำท่านไปฌาปนกิจเนี่ยคือจะ ฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสอง แต่ว่ามันมีปรากฏการณ์ในเรื่องของการส่งศพไปพิสูจน์ผ่านไปอีกประมาณ หนึ่ง วันหรือ สอง วัน ท่านฌาปนกิจไปหลังจากนั้นประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ แค่คืนเดียวครับ
เป็นเป็นอะไรกับผู้ร้องนะคะ
ผมเป็นหลานครับ
เป็นหลานเอ่อแล้ว
เออผู้ร้องผู้ร้องผม
เป็นเป็นเป็นอะไรผู้ร้องเป็นอะไรกับผู้ตาย
ผู้ตาย
อ๋อผมเป็นผมเป็นหลานครับหลาน
เป็นหลานใช่ไหมคะทีนี้
ครับ
เอางี้ ชุดชันสูตรที่ไหนโรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลตำรวจครับ
โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ผ่าแล้วก็ ตายผิดธรรมชาติต้องส่งไปชันสูตร
คืออย่างนี้ครับถ้า
เพราะญาติพี่น้องตกลงรับไม่ได้
ในเรื่องรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยฮะมันจะปรากฏว่าวันที่ผมทราบว่าคุณย่าผมเสียชีวิตเนี่ย เอ่อแล้วทราบว่าท่านจะถูกนำไป สวดแค่คืนเดียวในวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็เลยไปเริ่มกระบวนการติดต่อประสานงานกับทางโรงพยาบาลที่เนี่ยนะฮะผมได้รับความร่วมมือจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่า ท่านกลัวและกังวลมากกับการที่จะต้องชันสูตรหากผมมีข้อสงสัยเลยแนะนำให้ผมเป็นคนนำท่านไปโรงพยาบาลตำรวจทั้งที่โรงพยาบาลเนี้ย มีกองนิติเวชแล้วก็มีตรวจ นิติเวชเหมือนกันแต่ท่านเรียนกับผมตามตรงเลยว่าผมไม่กล้าครับ แต่ผมสามารถแนะนำต้องไปแจ้งความต้องไปดำเนินเอกสารเพื่อจะนำท่านย้ายไปโรงพยาบาลตำรวจแต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจผมก็ได้รับความร่วมมือจากพนักงานสอบสวนอย่างดีแต่ปรากฏว่าก็มีกระบวนการในการพาคุณย่าผมออกจากโรงพยาบาลกลับไปที่วัด โดยที่ผมเนี่ยตรงว่า
มีการมีการย้ายศพไป
ก็เอาก็ดึงกลับไปที่วัดก็เพื่อไปสวดคืนเดียวแล้วก็เผารุ่งขึ้นเหมือนเดิม
จากวัดอีก เสร็จ เสร็จแล้วมีการชันสูตรไหม
ผมไม่เห็นเอกสารชันสูตรแต่ว่าทราบมาว่า ไม่ไม่ไม่มีว่าก็แค่ว่าเสียชีวิตจาก
ไม่พนักงานสอบสวนสน.พญาไทใช่ไหมมันขึ้นกับพญาไทใช่ป่ะโรงพยาบาลเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้มีการ ให้มอบให้ ให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลได้หรอ มีไหม
คือณวันนั้นเนี่ยมันเหตุการณ์ปรากฏว่า มันมีเอกสารที่ เรากำลังเป็นข้อพิพาทกันในเรื่องใบมอบอำนาจตัวเนี้ย
ยังไม่เห็นใช่ไหม
ซึ่ง ไม่เห็นครับว่าเอาใบมอบอำนาจไปแล้วบอกว่าผู้ที่มีใบมอบอำนาจเรื่องทรัพย์สินมากที่สุดจะเป็นผู้นำศพไปชันสูตรได้นำศพไปฌาปนกิจ
โอเค
ก็เลยเอาศพออกไปจากโรงพยาบาล
คือคุณเอาศพไปส่งที่นิติเวช
ผมเอาศพไปนิติเวชตำรวจ
อ่าแล้วก็อีกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไปเอาศพไปวัด
ใช่ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าใครเนี่ยมีอำนาจมากที่สุดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะศพเนี่ยถือเป็นทรัพย์
ครับ
ทรัพย์เนี่ยใครต้องขึ้นอยู่กับใครทนาย
อยู่กับทายาทครับ
อยู่กับทายาทแล้วใครเป็นทายาทใครเป็นทายาทตามพินัยกรรมก็คือ
ตามพินัยกรรมครับ ก็คุณคุณหมอนั่นแหละครับ
คุณน้าน่ะนะ
อ่า
ที่รับรับทรัพย์ไปเต็ม
ครับ
ทรัพย์สินมรดก ประเมินได้ไหมมูลค่า
ประมาณ
ประมาณ
ก็ต้องมีจากใกล้ๆสิบแล้วครับสิบล้านได้นะครับผมว่าสิบน่าจะสิบล้านได้แหละครับ
ฮะ ฮะ ที่บอกมีเครื่องเพชรเครื่องอะไรเลยนะ
เนี่ยเครื่องเพชรเนี่ยที่ผมไม่ทราบครับเพราะว่าน่าจะมีจำนวนหนึ่งเพราะว่า เห็นเขาว่ามีถูกไปฝากไว้ที่ธนาคารซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ตรวจสอบไม่ใช่ครับ
ไม่รู้ว่ามีอะไร ส่วนส่วนที่ดินบ้านช่องอะไรมีไหมเป็นชื่อของเจ้าทรัพย์
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
โอเคประมาณสิบล้านนะ
ครับ
ครับ
ทรัพย์สิน
ครับ
อ่ะ
ทีนี้ขอคำถาม
ท้ายท้ายท้ายนี้จะสรุปว่าไง เดี๋ยวจะได้น้องเขาน้องเขาเวิร์กพอยต์ที่ได้ทำเขาอีกต่างหาก
อ่า คือเรื่องนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องการแย่งมรดกกันเองในเครือญาตินะ ผมมองไปถึงเรื่องความปลอดภัยและความเชื่อมั่นในโรงพยาบาลนะ ผมคิดว่า ไม่ควรจะมีหมอคนไหนสนิทกับญาติผู้ป่วยคนใดคนหนึ่งแล้วไปเกิด ผลที่มันเอื้อประโยชน์ในทางทรัพย์สินในทางการทำนิติกรรมและธุรกรรม โดยการรับรองของหมอครับที่มันผิดปกติ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคยืนถือซองกันหน่อยสามคนเลย
ค่อยๆเดินใจเย็นๆ รองเท้าสวยนะทนาย
ครับ